แม่งมันมีคนใส่สูทแดงด้วยพี่
เฮ้ยจะไปยอมได้ไงวะแดงเดียวที่นี่ต้องมีแดง เอ็ม เค เค ดิวะน้อง
เออผมไม่อยู่มันไม่ได้ขอแล้วมันแล้วผมมาแล้วมันไม่เปลี่ยนอ่ะในทวิตอ่ะพี่เห็นไห
เออ โอ้โห
มพวกเนี้ย แล้วมันถ่ายรูปแบบแอคทุกวันเลยพี่เอ้
โอ้โห
ย
เป็นแก๊งอะไรเนี่ยแก๊งวงกลม
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันพี่
กูตี ตี ไอ้ ไอ้ ตาย
สวยพี่สวยสวยมานึง
เอ่อเป็นครับ
ปรับเสียงให้มันดีๆดิปกติดิ
อ่ะก็เนี่ยครับปกติแล้วครับผมพูดแบบนี้ครับเอาอย่าล้อเลียงเสียงเลยครับบูลลี่อะครับ
ที่หนึ่ง
โทรแบบนี้ได้เลยเหรอวะเอาดีโอเคโทรฮัลโหล
ครับพี่
เออพี่อยู่หน้าโรงพยาบาลอ่ะหน้าโรงพยาบาลอ่ะ
ได้พี่เดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับโอเคครับพี่
โอเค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  ไม่แต่พอแต่ตัวนี้มันก็ไม่ได้ตัวดำมากนะ ไอหัวตรงนี้เท่ดีว่ะ ใช้ได้ว่ะตรงเนี้ย แต่ประเทศเราไม่มีอะเด็ก ไอ้เนี่ยน้อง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 ไอ้น้องน้องไอ้เหี้ยจำกูไม่ได้ไอ้เป็ดไอ้สัสไอ้ชอบ ได้มั้ย ได้หรอ ไอ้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 แจ๋วแจ๋วแจ๋วน้อง เฮ้ยเย็ดนี่ใครวะเนี่ย
ครับ
เฮ้ยใครใครครับเนี่ย
เอ้ย อ่าอาชื่ออตินครับแป๊บนึงนะรถจะพัง
อ่าอันนี้ช็อปให้มาเหรอ
พี่พี่
อันนี้ให้ช็อปให้มารับป่ะครับเนี่ย อ้าว อ้าว ใครวะ
อะไรนะพี่
เออไอช็อปให้มารับป่ะครับ
ไม่ไม่ผมผมเห็นพี่เดินกลางถนนไง
อ้าว
ให้ไปส่งไหนหรือเปล่า
อ้าว ไม่ไปครับไม่ไปไม่ไปแล้วไปไหนครับไปด้วย
ฮะ
ไปไหนครับเนี่ยไปไหนครับ
ผม
ไปด้วยเลยกัน
ผมมาเดินเล่นน่ะ
เดินเล่น
ใช่ครับ
อ๋อครับครับ
นี่ไงพี่ชายกระดาษคนนี้คนอยู่เยอะอยู่
อ๋ออ๋อนี่มันคือกระดาษอะไรครับเนี่ยกระดาษนี้
กระดาษแดงครับกระดาษแดง
กระดาษแดงอ๋อคือนักเลงเยอะครับตรงเนี้ย
พี่ลองเนี่ยไปถามไอ้สูตรเขียวงูเขียวอะ
ครับ
กับงับมา
ได้ครับ เออก็ถอยต่อไปครับแต่ถามแต่ถาม
อะไรนะ
แล้วถอยไปที่ผมมาถาม
อะไรนะพี่
แต่ไม่ถามนี่ไง ฮัลโหลครับฮัลโหลครับใช่นักเลงไหมครับใช่นักเลงไหมครับฮัลโหลครับ
เป็นหวัดหรือเปล่าเนี่ยคนดู
สวัสดีครับ
ใช่นักเลงไหมครับเนี่ย
ไม่ไม่ใช่ครับ
อ๋อนึกว่านักเลงครับพอดีว่าไม่ค่อยชอบนักเลงเฉยๆครับ มีคนบอกมานะครับใช่ใช่ใช่สูทดำเขียวนี่นักเลงเขาบอกเมื่อกี้
พอดี อ่ะพอดีผมไม่ใช่นักเลงครับดูงูด้วยครับมัน
อ๋อ โอเคครับเนี่ย
ดูงูข้างหลังผมดีนักเลงตรงไหนเนี่ย
แก๊งอะไรครับเนี่ย ล้อดีๆเหรอครับแก๊งอะไรครับ
ร้องดังๆครับ
อ๋อโหชื่อแก๊งโคตรเท่เลยครับแต่ไม่ใช่นักเลงครับไม่ใช่นักเลงเนาะ
เอาดูงูก็รู้แล้วครับนักเลงไม่นักเลงอะ
อ๋อโอ เคครับขอบคุณครับขอบคุณครับไม่มีอะไรครับ
ครับ
เฮ้ยไอไอพัดลม
เอาสวัสดีครับพี่
ไอสัตว์
ครับพี่
ลูกพี่มึงอยู่ไหนเนี่ย
สวัสดีครับ
ลูกพี่มึงอยู่ไหนเนี่ย
กำลังมาพี่เขาบอกเขาไปรับพี่โรงพยาบาลนะพี่
อ่ะไอกูมากับใครก็ไม่รู้เมื่อกี้
ได้พี่ผมโทรตามมาพี่
รถหน้าโอ้โหพี่พี่ผมโดนผมโดนนักเลง
เฮ้ยพี่พี่พี่เซิร์ฟอยู่อีโคครับพี่พี่เซิร์ฟอยู่อีโค
อะไร อ่าอ่าอยู่อีโคมาเลย
พี่ผมเจอแล้วนักเลงอะเขาชนรถผมตะแกพี่
ไหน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 
สวัสดีครับพี่เซิร์ฟสวัสดีครับ
เสื้อสีเสื้อสีชมพูพี่
เดียเทจัดเทจัดเฮ้ยเอ็งว่าพี่เท่มาเองดูดิพี่ใส่เสื้อตัวโคตรโคตรจ้าบเลยอะสุพัฒน์เองดูเสื้อพี่ดิ
เทมาพี่
เย
สุภัสสุภัสมีเลข
้โคตรได้อ่ะ ฮัลโหลฮัลโหล
มีเลขวอลไหมสุภัส
ไอ้บอยไม่มีเลยครับเดี๋ยวบอกนะครับ
ฮัลโหลไอ้ช็อปมึงอยู่ไหนเนี่ยกูอยู่กับน้องมึงหมดแล้วเนี่ย
ไม่เห็นเลย โอเคพี่โอเคอยู่หลาดแดงปะ
เออเออไม่รู้เหมือนกันไอ้ไอ้สุพัฒน์นี่มันเรียกแล้วอะไรนะ
ไอ้เทกระเป๋า
กาลาดอีโคพี่อีโค
อีโคอีโคน้องมันบอกอีโคสุพัฒน์บอกอีโค
โอเคพี่กำลังไปครับ
อ่าอ่า เอ๊ะ ใส่ใส่ใส่เสื้อหล่อ ไอ้สุพัฒน์ มาที่นี่ที่นี่มันใส่เสื้อ
ครับพี่
แม่งเอ้
แก๊งคนอื่นได้เหรอ
ยไปดอกไม่ทันไอ้เหี้ยคุณ
ไอ้น้องน้องดูดูหล่อป้าหล่อป้าพี่โอ้รู้ว่ามาหาเองพี่ก็เลย pre-order มาจาก Shopee ไว้รอเลยดูดิ
ผม โอ้ เกือบทันแล้วพี่นิดเดียว
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโคตรหล่อ
หล่อป่ะ เป็นไง ธรรมดาน้องธรรมดา
โคตรหล่อโคตรเท่มันมีผ้าปิดปากพี่อยู่พี่ไม่เอามาใส่อ่ะ
อ้าวหาไม่เจอ พี่เหรอเอาหาเอาไปดีไปดีไปดีไปใส่ดิ
นี่มันมีอยู่ไม่ใช่
มีพี่มีมี
ไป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 
ร้านหน้ากากร้านหน้ากาก
ไปไปไปทำหน้ากากเตรียมตัวเตรียมตัวใส่เตรียมตัวใส่ชุดแก๊ง
เฮ้ย
วันนี้เปิดตอรี่แน่นอน
เฮ้ยเอาดี
เฮ้ยไอพัท
ครับพี่
เดี๋ยวกูพาพี่เซิร์ฟไปเตรียมอาวุธก่อน
เฮ้ย สวัสดีนะครับสวัสดีนี่ใครบ้างเนี่ยพี่ชื่อเซิร์กนะ
ได้เลยพี่
อันนี้ผมก็
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่รู้จักพวกมันพี่ เอามารวมๆเล่นขำๆไม่เฉย
ครับ อ๋อ ไปไปไป
ก็คนในเมืองนี่แหละพี่
ไป เลเวลล่างนะทุกคน
เอามึงไม่รู้จักใครแล้ว
ไป
เลเวลล่างใช่
มึงเอาคนอื่น
ไปไปไป
ไหมพี่
เข้าแก๊งเลยนะไอ้เหี้ย
ไปพี่ไปไปไป อะไรนะพี่
ไอ้เหี้ยแก๊งมึงนี่โอ้โห
ไม่คือเจนหลักผมเก็บไอ้ดอกฟาร์มอยู่ที่นู่นไงทุกคนไม่ได้เข้ามานี่ให้มาแค่พัดคนเดียวไงพี่
อ๋อ อ๋ออ๋อเข้าใจแล้วเออเออเออ อ่าอ่าอ่าเออ
ผมก็เลยต้องหาหาคนในนี้มาเล่นแทน
อ่าอ่าอ่าไปไป
แม่งเป็น
โอเค เดี๋ยว อ๋อก็คือเอากูมาหาส้นตีนเนอะว่างั้นเนอะแชทมันเอาผมมาหาส้นตีน
สี่สี่หนึ่ง
ไอสัตว์ถ้ามันแพ้กูจะได้แพ้ด้วยโอเคกูเข้าใจแล้ว
อ่าอ่าอ่า เดี๋ยวพาเดี๋ยวพาพี่ชายไปซื้อของกัน
ไอเป็ด
แม่งมันมีคนใส่สูทแดงด้วยพี่
เฮ้ยจะไปยอมได้ไงวะแดงเดียวที่นี่ต้องมีแดง เอ็ม เค เค ดิวะน้อง
เออผมไม่อยู่มันไม่ได้ขอแล้วมันแล้วผมมาแล้วมันไม่เปลี่ยนอ่ะในทวิตอ่ะพี่เห็นไหม
เออ โอ้โห
ไอ้พวกเนี้ย แล้วมันถ่ายรูปแบบแอคทุกวันเลยพี่เอ
โอ้โห้
ย
เป็นแก๊งอะไรเนี่ยแก๊งวงกลม
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันพี่ ผมไม่รู้เลยเว้ยแต่ตอนผมอยู่ตอนก่อนจะไปแฟมอ่ะคน
โอ้โห
ห้าหกร้อยเลยนะพี่แล้วผมไปประมาณเดือนเดียวคนหายเกือบหมด
เออ
นี่เพิ่งกลับเพิ่งเพิ่งเพิ่งกลับมานี่เพิ่งเพิ่งฟื้นนั่นเนี่ยพี่ ผมแบบมาเล่น
คนอ่ะเฮ้ยก็เยอะนะสามร้อยเนี่ย
มาเล่นรอแบบรอเด็กที่แฟมมันฟาร์มด้วยอะพี่ ก็ผมก็ไปเล่นแกะแต่ดอกอย่างเดียวอะ
โอ้ย
แต่ว่าน่าจะมาเล่นผ่อนคลายอยู่เนี่ยพี่
เออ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 เข้าใจอยู่อ่ะแล้วไหนอ่ะหน้ากากเป็นไงอ่ะ
พี่ลองหาดิหน้ากากอะ
ตังอ่ะ
โอ้ยหน้ากากต้องกากตรงนี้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 หน้ากากตรง
เออ อ๋อมันอยู่ที่ร้านเสื้อผ้าหมดเลยเหรออ๋อ เปลี่ยนวงยังไงวะ ปรับวงยังไงไอ้ช็อป
นี่หน้ากากตรงนี้ผมพาไปเปลี่ยน
โอ้ยปรับวงยังไงอ่ะ
พี่จะเล่นพี่จะเล่นพี่จะเล่นมีดหรือเล่นไม้
ปรับปรับวงยังไงปรับวงยังไง
ปรับวง เอฟ สิบเอ็ด มั้งพี่
เปลี่ยนเหรอ เอาไม้ดีกว่าไม้ดีกว่า อยากตีอะอยากตีแบบใส่ใจอะแบบไล่ตีบ่า
ได้พี่ได้ เบสเบสซ้ำหัวทีเดียวตายนะที่เนี้ย
ซ้ำหัวคืออะไรอ๋อตีตอนนอนเหรอใช่เหรอ
ผมยิงล้มปุ๊บพี่พี่ใช่ตีตอนนอนทีเดียวเลยพี่ใช่
โอ้งั้นก็โกงอะดิ
ก็ใช่ไงพี่ คือถ้าใครพลาดนอนก็คือโดนซ้ำหัวทีเดียวตายเลย พี่จะตีพี่ตีเบสดีกว่า คือถ้าผมยิงใช่ไหมพี่ไปกันสองคนผมยิงปุ๊บพี่ซ้ำเนี่ยมาสามสี่ตัวเนี่ยตายหมดเลย
โอ้โหงั้นเอาเบสเลย
ปืนเรามีแค่ผมแค่คนเดียวนะพี่
ใช่เหรออ๋อปืนมันยากเหรอมัน
ยากยาก แต่แก๊งอื่นมันมีสี่ห้ากระบอก ตอนผมไปอยู่อ่ะมันเก็บร้านปืนมันมีร้านปืนไง
เออ
ต้องไปชิงพวกอะไรมาตีอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ผมไปอยู่เดือนหนึ่งมันก็ได้ ได้ airdrop ได้ของร้านปืนกันชิวเลยอ่ะพวกแก๊ง tier ใหญ่อ่ะ มีอยู่สามแก๊งเดี๋ยวผมพาตีกันพี่
แล้วไม่ไม่อะไรมีดมีดกับมีดกับไม้อะไรตีนยากกว่ากัน
ที่นี่ลำได้ไม่มีบล็อกอ่ะลำได้เลยอ่ะชิวอ่ะพวกมีดพวกอะไร
เออมีดกับไม้ มีดกับไม้อะไรตียากกว่ากันอ่ะ
ยากพอๆกันพี่แต่ถ้าไม้ก็มันก็จะดูน่ากลัวกว่านะ
เอามีดก็ได้เอามีดก็ได้เผื่อเผื่อ
ไม้ดีกว่า
เอา
เบสดีกว่าพี่
อ่ะไอสัตว์
มีดมีดเดี๋ยวผมเอาปากหลามไฟให้พี่เดี๋ยวมันตีง่าย ปากหลามไฟแต่มัน
เอาไปเอ้ยไม่ใช่ไงเอาแค่ปากฉลามมาเอาปากฉลามมาไม่เอามีดเอาปากฉลามพอ
ปากฉลามปากฉลามมันก็เล่นแบบปากฉลามที่นี่มันกากสุดไงพี่มัน
เออ
มัน
เอาไม่มีตังค์ไอ้เป็ดเอาตังค์มาดิไอ้ช็อป
มันเขาเลย ตั้งพี่เลขอะไร
เด็ก ยังไงวะสัตว์ กดอะไรวะ
นี่พี่เอาไปล้านสอง
โอ้ยเหี้ยคนรวย
เออรวยอยู่นี่ผมรวยอยู่
ไอ้สัตว์
เลขสองพี่เอ้ยเลขเอ่อกดเพจดาวพี่กดเพจดาวดูเลข
รวยรวยรวย รวย เอ้ยไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรเดี๋ยวกูขอขอโปรเสกเงินกับพี่โตมาก็กลัวที่นี่กูรวยแน่เสกเลย
<laughs> อย่าพี่อย่า เลขสองพี่เลข
แชทเรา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 อันนี้โดนตัดแล้วช็อตนี้โดนตัดแล้วโดนตัดแน่
ได้ยังพี่
เฮ้ยอะไรวะทำไมมันเข้าวงไม่ได้วะสัตว์
แล้ว แล้วอะไรแขนเขินก็คงก็ขาดอะไรเนี่ยโอ้
เฮ้ยมันเป็นสไตล์น้องมันเป็นสไตล์เองไม่เข้าใจหรอกไม่ mass หรอ mass จะตาย อ่ะ เยสเอ้าทำไมมันไม่ได้อ่ะ
มา เอฟ สอง แล้วก็ใส่หน้ากากเลยพี่
อ๋อมันเป็นหน้ากากติดตัวเหรอ
ใช่ครับใช่
เฮ้ยโคตรเท่อะมามา
โอเคพี่ไปใส่ฮูดไปใส่ฮูดก่อนพี่ไปใส่ฮูดก่อน
ไปดิ ทำไมต้องใส่ฮูดอ่ะใส่ตัวนี้ไม่ได้เหรอ
เอ้ยอย่าพึ่งก็ได้พี่ไปตีของก็ได้ไปตีของก็ได้พี่ไปอ่ะ
เออใส่ตัวนี้เลยใส่ตัวนี้เลยอันนี้แหละจับแล้วน้อง โอ้ยโอ้พี่สาสั่งมาจากช็อปพีเฮีย
ได้พี่ได้
รอวีออเดอร์ตั้งเจ็ดแปดวัน
พี่แต่ผมบอกก่อนเลยนะ
เออ
ถ้าเราตีใครเราต้องแบกจัดเลยนะเพราะว่าแก๊งที่ผมเอามานี่โกโลโกโสจัดเลยนะพี่
เอ้ย มันอยู่ที่ใจน้องมันอยู่ที่ใจจริงๆ
<laughs> มีผม มีผมกับไอ้พัดสองคนอ่ะคือคุยกันแล้วว่าต้องแบบแบกเดอะแบกจัดอ่ะแล้วพี่มีพี่มาอีกก็สามคนอ่ะแบกอ่ะพี่ไหวอยู่มั้ง เราตีอ่ะคือที่เหลือคือเล่นกันไม่เป็นเลยอ่ะพี่ผมรับมา แบบไม่เป็นจริงๆนะแบบเล่นไม่เป็นอ่ะคือเราต้องแบกอ่ะพี่
อ่าอ่า
โอเคไหม
ได้
ได้ได้พี่ เอาหวังอยู่ที่เราสามคนละ เอาพี่บีวอยังวอมันแค่แสน
ไม่มีไม่อยาก ไม่
เดี๋ยวพาไปแวะซื้อ
ไม่อยากไม่อยาก อ้าวมันปรับมันปรับยังไงอะปรับวงยังไงอะ
เอฟ สิบเอ็ด ไงพี่
ไม่ปรับวงไอ้นี่นะวงพูดอะ
ก็ เอฟ สิบเอ็ด ไงพี่
อ้าวไม่เห็นได้เลยอะมันเป็นชาวชาว
อ่า เอฟ สิบเอ็ด นะพี่มันอยู่อ่าตรงโลโก้
ชาวซิ่ง
Someday อยู่ข้างบน
เออเออมันไม่ไม่มันไม่ลดให้พี่หรอ พี่กดแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่เอา
อ้าว
จริงก็ได้ไม่เป็นไรหรอกพี่
อ๋ออ๋อได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
แต่ซื้อบอลพี่ซื้อบอล
ได้ได้ได้
ซื้อบอลซื้อสบู่ พี่นี่ล็อกรถตัวยูแล้วพี่ สองมันจะสับสนหน่อยนะเพราะว่าผมก็ยังสับสนเลยผมมาที่นี่ผมก็สับสนเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยมีสบู่กับ วอพี่วิทยุสื่อสารแสนหนึ่งอ่ะเห็น
อ๋อ ดูเอ๊ะก็เท่อะแล้วพวกแบนดงแบนเดดอะ
อ่าเดี๋ยวผมผมมีให้พี่ผมมีให้
นี่อะไรเนี่ยสกูบ้าออกซิเจน
เนี่ยพี่เข้าวอเลยสี่สี่หนึ่ง
กดวอลกดเปิดใช้อะปกติ
กด กดใช้กดใช้ปกติแล้วพี่
อ๋อโอเค โอเคเห็นคนแล้วชื่นใจเลยสัตว์มีกันอยู่จุดเจ็ดหน่อยเฮีย โอเคใช้ได้เลยช็อปเราไหวแน่สูตรเราต้องเอากลับคืนมาได้น้องชาย
คุยคุยคุยกดอัลติเนตที่นี่ลงรถก็คุยได้นะพี่วอ
คอมบิเนต
เหรอพี่พี่พี่ลองกด alternate ดิพี่เซิร์คได้ปะ
เออฮัลโหล
อ่านั่นแหละพี่นั่นแหละนั่นแหละ
นี่กดที่พูดแล้วเหรอ
กิพูดแล้วพี่
เอ้าเฮ้ยทำไมกูกิ้งได้ด้วยอ่ะ ทำไมกูกิ้งได้ด้วยอ่ะกดกิ้งกดอะไรอ่ะ
กิ้งได้พี่กิ้งได้ กดเอ่อกด shift กับ W แล้วก็กด alternate พี่
อ๋อมี cooldown ด้วยเหรอ
shift W พร้อมกันแล้วกด alternate
อ๋อโอ้ยเหี้ยทั้งกิ้งทั้งหมุนกูเป็นโอ้โห วิชาตัวเบาเอาเอาเอานี่แล้วกูกลับเมืองกูกูมันจะเอาติดไปด้วยได้ไหมเนี่ย skill เนี้ยเหมือนกูเรียนรู้อ่ะ
รออะไรอะพี่ผมไปใหม่ๆผมกดกิ้งกันกระจายอะแต่มันกิ้งไม่ได้ <laughs> มันแม่งแบบติดกิ้งกัน ติดกิ้งกันจัดอะพี่ตอนไปใหม่ๆอะแล้วแบบ ลำเลิมที่แบบเคยกดค้างได้ก็แบบต้องไปปรับตัวพี่โอ้โหโคตรลำบากอะตอนแรกอะ
ไอ้เหี้ยอย่าอย่าใช้เลยไหมเบียร์เดี๋ยวปีศาจ
พวกผมอะ จริงพี่ลำบากจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวปีศาจจะ
ที่นู่นมันบล็อกเยอะไงแต่ที่นี่แบบปล่อยฟรีตายเลยอะพี่
จะจะออกอาละวาด เดี๋ยวจะเดี๋ยวคนคนในเมืองเขาจะเหลือศูนย์เอาถ้ากูใช้ไม้เบียร์ อย่าดีกว่า เดี๋ยวเขาจะร้องโอ้ยเหี้ยเนี่ยไอ้สัตว์ แม่งหลับแน่นอนอ่ะไอ้เหี้ย แม่งหลับแน่นอนอ่ะที่เนี่ย หลับแน่นอนอ่ะแม่งด่ากูเละ เหี้ยมันเล่นอะไรอ่ะคนเหลือนอ่ะเหลือนสัตว์เหลือนเหี้ยแล้วเจเคอย่างเหลือนอ่ะ เหี้ยดูดิเอาอะไรมาเล่นมันอะไรอ่ะใช้บักกันเหลือนจัด
ขอโทษครับโทษ
เอ๊ะ อ๋ออ๋อ เอ้ย ยังไงดีวะเนี่ยยังไงดีวะเนี่ย
แล้วพี่ตีอาวุธก่อนดีกว่าพี่ตีอาวุธก่อนตีอาวุธก่อน
เฮ้ย โอ๊ย แหมเมื่อยเนื้อเมื่อยตัววะ
เอาพี่ใจเย็นพี่
เฮีย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้พี่ทางนี้
โอเค
พี่ไปก่อนเลยครับ
เอ็ม สิบหกลงเบื่อ
นะพี่มันต้องพี่ต้องดูอะว่าพี่จะตีอะไรพี่ลองลองดูของคร่าวๆก่อนก็ได้ครับพี่
แล้วเราจะกลับยังไง อ่าโอเคครับได้ครับเดี๋ยวน่าจะ
ไม่ก็เอาเอาที่เองเอาที่เองบอกแล้วเอาที่เองบอกแล้ว
นิกาครับพี่นิกามีบัตรประกันฉลามเขียวขายไหมครับ
เอาอย่า
ไม่มีเลยครับไม่มีเลย
แต่ก็จี้คอจริงๆเลยเวลามันอะ
ลิงลิงโกก็ได้ครับพี่มีไหม
ไม่มีเลยครับ
พูดมาเลยกูจะกระจี้คอมากเลย
โอเคครับขอบคุณครับ
ก็ไม้ไง
ไม้ต้องตีบูปินไม้ก่อนใช่ไหมว่าพัดกูลืมว่ะ
ใช่ใช่พี่บูปินไม้พี่ ต้องตีบูปินบล็อกแป๊กเลยป่ะพี่
อ๋อต้องตีบูปินป๊อกแป๊กก่อนใช่
ใช่พี่แล้วก็ตีไม้ปอกแป๊ก
ปอกแป๊กคือไม้ปอกแป๊กคืออะไรวะอ่าสุภัส
พี่เลขอะไรพี่เดี๋ยวเอาของมาให้
ไอไอที่มันเป็นไม้ที่มันแบบมีน้ำหนามมาพี่เห็นไหม
อ๋อ อ๋อ
ไอ
ไอ้เหี้ยอย่างปั่นแล้วแล้วถ้าฉลามอะฉลามต้องตีไม้ปอกแป๊กป่ะ
ตีตี ฉลาม
อันที่ยืนตีไม่นานอ่ะ
ฉลามก็ต้องตีพี่แล้วก็ไปแลกสวิตเบด
โอ้โหโอเค
ใช่พี่มันมันต้องตีทุกอันเลยพี่
กับทางผ่านใช่ไหม
ใช่ใช่ครับพี่ใช่ครับ
โอเคโอเค
เดี๋ยวผมดูของให้นะพี่แบงค์
ได้ได้ได้น้องชาย
พัดมึงมีกล่องเตรียมวุธกี่อันอ่ะ
เหรอครับ อะอะไรอ่ะ
มันถ้าจะตีไม้มันต้องตีสนับใช่ไหมสนับ
สนับ
สนับแล้วสนับมันใช้กี่อันวะทั้งหมดร้อยสี่สิบเก้าบวก
ร้อยสี่เก้าพี่
บวกสองร้อยสี่สิบเก้าเป็นเท่าไหร่วะ
มาแล้วผมคิด สามสามร้อยเก้าแปดพี่ประมาณสี่ล้านนะพี่ยังไม่รวมบูปิน
เว้ยแต่ว่า แต่ว่าโห
เอ็ดดีครับมาเดินเล่นครับ
มีคอยไฟกี่อัน
เอ็ด ดีครับ
ไฟผมดูป่ะพี่ คอยไฟผมไม่มีเลยพี่แต่แต่รับไม่ได้พี่เงินผมมีเยอะอยู่
พี่เซิร์ฟพี่พี่ต้องทำสวิปก่อนวะพี่
อ๋อได้ได้ได้เอาสวิปก็ได้เล่นได้หมดเลยพี่อะเอาที่มันแบบไม่ไม่เดือดร้อนเองอะ มันเปล่าก็ได้นะน้อง
เดี๋ยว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 แป๊บนึงนะพี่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 เอาของพี่เอาของเก็บไว้ก่อนเดี๋ยว
ใจพี่อะเต็มร้อย
พี่เอาของเก็บพี่ต้องตีตู้ก่อนนะ
อ่าได้ได้
พี่มีกุญแจตู้ยัง
อ่ะก็กูเพิ่งลงเมืองเมื่อกี้กูคงจะบีมั้งไอ้ช็อป
แบบ แป๊บแป๊บดูให้พี่
พี่ผาย
ใช้ black iron อย่างเดียวเลยพี่ตู้อะ
โอเค black iron black iron มันใช้อะไรตีวะ
เหล็กสามสิบทองสิบห้าเพชรสิบห้าพี่ มาดูอีกแล้ว
เหล็กสามสิบแล้วอะไรนะพัด
ทองสิบห้าเพชรสิบห้าพี่ ไทเทสิบห้า ทองเหมือนกันนะสิบห้าพี่
เดี๋ยวผมตีของให้พี่เดี๋ยวพี่รอเลย
นี่ไม่สบายเฉยว่ะ เป็นของกระเป๋าน้องเกรงใจอะดิ มันเปล่าได้นะเว้ยพี่อะ พี่มีแต่ใจอะน้อง
ไม่เป็นไรพี่
พี่ขัดเองตีอะสุพัฒน์พี่ขัดเองตีอะ
ขาอะไรนะพี่
อุ้ยอุ้ยเอ้ยเฮียพัดพัดกูน้ำหนักไอ้นี่ว่ะมึงเลขอะไรวะ
ขัดขัดให้อะ โอเค
ผมเลขสองสองสามเจ็ดพี่สองสามเจ็ด
ไอ้เจ้าไอ้เจ้ามึงเป็นไร
<laughs> น้ำหนักเกินพี่
ไอ้เจ้ามึงเป็นไรไอ้เจ้ามึงมึงทำงานหักโหมไปปะเนี่ยไอ้เหี้ย
น้ำหนักเกินมันจะล้มอ่ะพี่ที่เนี่ย
อ๋อปุ๊บเลยอ่ะดูดิไอ้สุพัฒน์มึงดูแลลูกพี่มึงดิ
ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ
เออ
เหี้ย
ตีของตีของ
ไอ้นี่เด็กเหี้ยไม่ดูแล
โอ้ยโอ้ย
ขาก็เปก
ลูกพี่เลย
ผมผมก็จะซีดเอานะพี่ตอนนี้
อ๋อเหรอ
เลขเลขอะไรพี่นิกะ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูตีนี่ก่อนวันหนึ่งเฮ้ยมันต้องใช้
พี่
diamond ด้วยนี่หว่า
พี่พี่อยู่พี่พี่อยู่หัวทิ่มเลยสัตว์
ใช่พี่เพชรสิบห้า
ปัดจัดเอาตัวตัว
ผมรับไปเลยผมรับให้
ป่วยจัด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 ขาป่วยจัด ป่วยจัด
พี่
อะไป
แต่ผมว่าที่นี่พี่น่าจะลากเออร้อยอุ้ย
น่าจะได้
ใช่เหรอ เอา
ใช่พี่
ไม่ได้ ไอ้สุพรรณมึงเหี้ยมึงดูแลลูกพี่มึงให้มันดีดิ คนเต็มเลย
เออ
อย่า ไอ้เหี้ยเช้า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 ขอละเดี๋ยว เช้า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 ขอละสัตว์ไอ้เหี้ยนอนไม่พักเลยสัตว์
ครับแป๊บ
ตอนนี้จะเข้ามาวอร์มขับรถซะหน่อยเมื่อวานรู้เลยว่าตัวเอง
โอ้ยเชี่ยแตก
แม่งไปขับอาวานนะก็แบบขับแบบเลยอ่ะ ขับมาขับสักสามชั่วโมงติดติด ขับดี ถ้าขับอย่างกาก อัพอาย ผัดแบบ
รับลิงซิลเวอร์ครับมีใครมีขายบ้าง
อ่ะพี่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 เลขอะไรพี่พี่ค้ากุญแจตู้เซฟเวลหนึ่งก่อน
ดูเลขยังไงวะพี่ยังไม่รู้เลยเนี่ย
เพจดาว
เป็นดาวแล้วก็เลขเราไหนอ่ะ ตรงไหนอ่ะ
อ่าดูข้างบนสุดอะ
สี่เหรอ
ไอ ดี ข้างบนสุดอะ
ไอดี
มันจะมีศูนย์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 นะพี่แล้วก็เลขสามตัวข้างหลัง
อ๋อห้าสี่ห้า
นั่นแหละพี่พี่ค้าไปที่อ่อกุญแจพี่กุญแจ กุญแจตู้เซฟเวลหนึ่งอะพี่ พี่ค่อยๆตีเป็น up เป็นเวลสี่ทีละเวลพี่เดี๋ยวแป๊บนึง
โอเค
ไอ้พัดเราเพิ่งขึ้นแก๊งใหม่เรากู้เรากู้สภาได้นี่ใช่ไหม
เอาไปพี่ กู้ได้พี่กู้ได้
กล่องเตรียมอาวุธอ่ะได้ดิ
ใช่ใช่ใช่พี่
อ่ามันบอก
ให้ผมไปติดต่อเรื่องกู้ไหม
เออไปติดต่อไว้บอกพี่นิกาให้มากู้พันกล่อง
ได้ได้ได้พี่ได้พี่
เอ้ยมันมันมันไอเนี้ยมันบอกว่าเวลสองขาดอะไรไม่รู้อ่ะน้อง
อ๋อมันขาดอีกอันหนึ่งพี่แป๊บนึง เฮ้ยของเหลือๆพี่ไม่ได้ใช้เลยเต็ม
เฮ้ยตีแค่ขั้นแรกก็พอเนี่ยมันก็เก็บได้แล้วไม่ใช่หรอ
เอาสักขั้นสามก็ได้พี่มัน ขั้นสองก็ได้พี่เอาสักขั้นสองก็ได้พี่
โอเค โอเค อันนี้ดีกว่า ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับสวัสดี
เฮ ขึ้นหน่อย เลขห้าเจ็ด
โอเคครับโอเคครับรู้แล้วครับโอเคครับขอให้มีวันที่ดีนะครับไมเคิล
เด็กผมฟาร์ม airdrop อยู่นั่นไงพี่เดี๋ยวห้าทุ่มเดี๋ยวผมก็ เออ ว่าไงหนูหนูมีกล่องอาวุธขายป้าไหมหนู
อีกล่องป้า
มีมีไหมจ๊ะ หนูมีกี่กล่องจ๊ะ
เอาส่งใหม่ครับว่าชอบผู้ชายหุ่นหมี
อ๋อไม่มีไม่มีแล้วหนูเสนอเงือกมาเรียกทำไมอ่ะเออป้าป้าต้องการกล่องเตรียมอาวุธ ไอ้ป้าไหม มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างเอางี้ดีกว่า
เขาเขาไม่มีอะไรเลยครับ
มีเงิน มีเงินห้าสิบเอ็ม
เอ้ยลืมเข้าไอ้นี่
หนูขายป้ากล่องเท่าไหร่ป้าซื้อหมดแหละ โอ้ขายแพงเกินพี่เซิร์คเลขอะไรพี่
ห้าสี่ห้าห้าสี่ห้าน้อง
เออสวัสดีพี่เขายังลูกเอ้ย
อ้าวพี่เซิร์ค
อ้าวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหนู
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อันอันนี้พี่เซิร์คเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับสวัสดี
โอ้โหพี่มาเยือน Someday สวัสดีครับยินดีรู้จักครับ
สวัสดีครับ
F F C พี่เล่นมีดมากครับลำลำรัวๆเลย
ตีเวลสองเลยพี่
เอฟ ซี ครับพี่ เอฟ ซี มาก
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
คนดังอ่ะเออ
เฮ้ยดาราท่านหนึ่งเอาเลยมาทัก ญาติน้องชาย
เฮ้ยพี่แต่พี่เล่นมีดโหดจริงพี่ต้องมา train ให้ผมบ้างแล้วล่ะจริงๆว่างๆ
โอ้ยนี่ก็หาอวยเกิน
โอ้
หายกูจะบินแล้วเนี่ย
พี่แบบโหดเกินไปอะแบบลงปั๊มยาปุ๊บพี่อีโมปั๊บเลยอะ
น้องน้องน้องขอว่ะคนเยอะขอว่ะ
<laughs> อยากเล่นครับอยากเล่น
ดาราท่านหนึ่ง
ในเมืองผมชื่อสตีเฟนโอเคเราคุยกันแบบ SD เราสามารถคุยกันแบบนี้ได้เลยเหรอวะเออค่าชื่อเซิร์ฟนะเว้ย เข้ามาก็เป็นเพื่อนกันเลยโอเคไหม
อยากได้ของฟรีเหรออยากได้ rate เท่าไหร่
โอเค
เดี๋ยวเราโค้ด
โอเคเอาละ ไอ้ช็อปมึงยัดเยียดอะไรกูเนี่ยสัตว์
เหรอ
ไอ้ช็อปไอ้ช็อปไอ้ช็อปคนเยอะคนเยอะคนเยอะไอ้เหี้ยดิไอ้ช็อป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 โอ้ยเหี้ยมึงเอามาหาโจรมานอนแบบเนี้ยได้สัตว์
ก่อนพี่ไม่บอกอ่ะ
ไอ้ช็อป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 ไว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  ไอ้ช็อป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 
ขาดอะไรอ่ะปูนสิบห้าลูกแล้วก็ดิงดูโอสามอันด้วยพี่ก็
อ้า
มีดูโอขายนะคะ
อุ้ยเสื้อขาด ไอ้เซิร์ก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 ท่านี้ไม่ดีไอ้เซิร์กเปลี่ยนท่า กูกูขับไม่ได้ ดากูเข้าไป ไอ้ช็อปกูขับไม่ได้น้อง
แป๊บพี่แป๊บ
ดากูเข้าไป
ได้ปะ
ไม่ดากูเข้าไปดากูเข้าไปกูขับไม่ได้ ไอ้เหี้ยเออขับได้แล้วขับได้แล้ว
ครับเลยพี่
มันเป็นสไตล์อ้อ
เชื่อพี่
ทำไมยังหนักอีกวะ
แต่มันก็เบาพี่
เอามาแล้วดิพร้อมลบไอ้ของเหลือด้วยน้องเอาไปดิ มาดิมาดิมาดิไอ้ ไป อุ้ยกดไอ้โคตรไวอ่ะ ไอ้นี่ไงนี่ไงเย็ดรวยจัดรวยจัดรวยจัด ไป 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 ไอ้ ไอ้ ไอ
สวยพี่สวยสวย้แป๊บนึงเอาบัตรประกันให้ โอ้โห
บัสเซอร์เรียกอะไรอ่ะ
เฮ้ย ตาย
อ่า ใจเย็นพี่
ตายโอเคโอเค บอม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 
เอาไปเก็บใส่ตู้ไว้สองอันเอาเก็บติดตัวไว้อันหนึ่งพี่
ได้ได้
เอาไปเก็บใส่ตู้เซฟไว้สองอันบัตรประกัน
กูตี เอาก่อน เอาก่อน ตูเซ็ตหยอดแน่ เอ๊ะ กูตี
พี่พี่เติร์กมาขึ้นรถแล้วพี่
ได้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 
จะมาแล้ว
ไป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 ฮบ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเข้ามาใหม่พี่
โอเคโอเคฮบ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 อ๋อเราไปไอ้หลับแพมก่อนเออใช่ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่เจอกันเจอกันเจอกันพี่
ได้ได้ได้
เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่
ได้ได้ได้ นาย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 
ว่าไงครับ
อยากมีเรื่องอ่ะ
อ้าวอยากมีเรื่องหรืออยากมีลูก
อยากมีเรื่องครับอยากมีเรื่อง มีเรื่องไหนครับ
มีปัญหาอะไรก็ทายมาครับ
ครับอยากมีเรื่องครับอ่า ก็ว่าไก่กับไข่เนี่ยอะไรเกิดก่อนครับ
เอ่อ
เสียงให้มันดีๆดิปกติดิ
อ้าวก็เนี่ยครับปกติแล้วครับผมพูดแบบเนี้ยครับเอาอย่าล้อเลียนเสียงเลยครับบูลลี่อะครับ อ่ะโตเป็นควายบูลลี่เสียงอะครับเนี่ย
โอ้
อ่ะ โตแล้วนะครับเนี่ยผมว่าน่าจะคิดได้นะครับเนี่ย
โอ้อันนี้ด่าใครครับเนี่ย
ด่าก็ด่าด่าคนที่เขาพูดเมื่อกี้ใครครับเนี่ยใครพูดครับ
ใครพูดวะ
ใครพูดวะตำรวจหรือเปล่า
อ้าวไอ้เหี้ยใครพูดวะไอ้เป็ดไอ้ตาด โตเป็นควายคิดไม่ได้ไงไอ้เหี้ย เอาโทษทีครับโทษทีครับเอานึกว่านึกว่าพี่แว่นดำพูดครับขอโทษครับขอโทษ
ผมยังนั่งฟังพี่พูดอยู่เลย
อ๋อ ก็นึกว่าใครเมื่อกี้เขาพูดนะทำเสียง
โฮ้ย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 สับมา
แหมได้เลยครับเนี่ย
จะมีเรื่องไหมครับ
ไอ้นะครับ
ไม่ได้อ่านชื่อใครมา
มีปัญหาอะไรบ้างครับถ้ามีก็ทายมาครับ
อันนี้ครับทายแล้วครับ ทายแล้วตอนแรก
อ่าทายว่าอะไรนะครับ
เออช่างมันครับไม่มีนะครับไปดีกว่า อันนี้ไม่ใช่แน่นอนนี่ไม่ใช่แน่นอน เอาควายพูดไม่ได้ทำไมวะ โอ้โหทำไมอ่ะ ได้ยินคำว่าควายแล้วมันจะคันหูหรือยังไง ควายควายผมพูดว่าควาย ผมพูดว่าควายไอ้นะน้อง
รออะไรครับเนี่ยพี่
รอไม่รออะไร เดี๋ยวพี่เข้ามาใหม่แบบไป airdrop เมืองเมืองเมืองหลักก่อนเมืองพี่ก่อนเดี๋ยวมามามาใหม่อีกรอบหนึ่ง โอเคเข้าใจแล้วคำว่าควยอ่ะพูดไม่ได้อยู่แล้วคำว่าควยอ่ะเข้าใจแล้ว แต่เมื่อกี้ผมบอกควายบอกโตเป็นควายแล้วไม่ใช่โตเป็นควยไม่ใช่ผมบอกโตเป็นควายแล้วอย่างเงี้ยยังบูลลี่เรื่องเสียงอีก เหี้ยนี่ ลอยลอยสัตว์ไม่เข้ามาพูดกับกู เหี้ยเด็กกระโปงไอ้สัตว์ เหมือนเหมือนหล่อเหมือนเก่งไงไอ้เหี้ยพูดลอยๆแบบไอ้แต่ทำเสียงเป็นดีๆแล้วก็แบบขับรถออกไปอ่ะโคตรปัญญาอ่อนอ่ะ เหี้ยไม่ตึงเลยเลยสัตว์ เหี้ยเก่งจริงก็ต้องพูดต่อหน้าเว้ยไม่ชอบมึงก็เลยมาพูดกับกูเลยให้เสียงมึงเป็นอะไรวะสัตว์มึงก็เข้ามาใกล้ๆกูดิกูไม่ได้บอกว่าเสียงกูเป็นอะไรสัตว์ มึงตอบด้วยไบเบสกูเนี่ยบัก บัก บักกูตีกูชอบอยู่แล้วด้วยพวกปากซิ่งอ่ะพวกไม่มีสมองอ่ะตีสมองเบี้ยวอ่ะเหี้ยตะกาจะได้ถูกไอ้สัตว์ ปัญญาอ่อนเหี้ยศตวรรษที่เท่าไหร่แล้วยังล้อเลียนเรื่องเสียงชาวบ้านเขาอยู่อีกไอ้หน้าเหี้ย กูข้างไอ้สัตว์